Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดีสวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้รับชมกันหน่อยนะคะ วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมานำเสนอนั่นก็คือข่าวแมนยูเกี่ยวกับคริสเตียโน่ โรนัลโด้เพิ่งหวนกลับคืนบ้านเก่าไปดูกันเลยจ้า วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับแมนยูไรอันกิ๊กส์ตำนานปีกพ่อมดแมนยู ได้ออกมาเปิดใจถึงผู้เล่นที่เขามองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดของ ทางเซอร์อเล็ก ซึ่งนั่นก็คือคริสเตียโน่ โรนัลโด้ส่วนเพื่อนร่วมทีมที่เขามองว่าฉลาดที่สุดก็คือพอล สโคล เซอร์อเล็กได้ทำการเซ็นสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโด้มายังแมนยูด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ เพื่อลุยโปรแกรมบอลซึ่งเจ้าหนูจากโปรตุเกสก็ไม่ได้ทำให้เฟอร์กี้ต้องผิดหวังหลังจากพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นดาวดังประดับโลก และทำผลงานผลบอลได้กระหึ่มไปทั้งพรีเมียร์ลีกก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกในเวลาต่อมาไรอันกิ๊กส์กล่าวว่านักเตะที่ดีที่สุด ผมเคยเล่นด้วยแน่นอนว่าต้องเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้เขาคือการเซ็นสัญญาที่เจ๋งที่สุดของเฟอร์กี้โอเคเขาอาจจะอยู่กับแมนยูในช่วงเวลาที่ยาวไม่ยาวนานเท่าไหร่นักแต่ผลงานของเขานั้นมันชัดเจนสุดๆและสุดยอดจริงๆจากที่ผมมองอะนะ อันนี้คือไรอัน กิ๊ก ตำนานปีกพ่อมดแมนยูได้ออกมาพูดถึง โรนัลโด้คริสเตียโน่ และมาดูสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ทุกอย่างนั้นพลิกผันไปในชั่วพริบตา ซึ่งเป็นการทึ่งและเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากหลังจากที่พวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงได้คว้าตัวคริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้าซุปตาดังมาจากยูเวนตุส ทั้งๆที่เต็งหนึ่งคนที่จะได้ตัวโรนัลโด้นั้นไปร่วมสโมสรคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ในเมื่อโลกของฟุตบอลทุกอย่างยังไม่แถลงการอย่างเป็นทางการทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ซึ่งในท้ายที่สุดโรนัลโด้ก็ได้ตัดสินใจมาบ้านหลังเก่าของเขาอีกครั้ง ในฐานะตำนานสโมสรคนหนึ่งนั่นเอง โดยถ้าหากย้อนกลับไปโรนัลโด้เขาตัดสินใจอำลาแมนยูเพื่อออกไปตามความฝันของตัวเองด้วยการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2009 และสามารถสร้างชื่อเสียงให้เรอัลมาดริดมากมายสร้างผลงานมากมายให้กับทีม หลังจากนั้นโรนัลโด้ได้ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุส สุดท้ายล่าสุดก็มีข่าวว่าโรนัลโด้จะได้ย้ายสโมสรก็มีสโมสรดังอย่างแมนซิตี้ เป็นตัวเต็งแต่ด้วยเหตุผลค่าตัวที่คุยกันไม่ลงตัว ก็เลยดีลกันไม่ลงตัว หลังจากนั้นเป็นการตัดสินใจอย่างเร็วกับแมนยูปีศาจแดงบ้านหลังเก่าของโรนัลโด้ได้คว้าตัวมาครองบรรลุข้อตกลง ด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์ และนี่คือทั้งหมดของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ตำนานหวนคืนรังเก่าผีปีศาจแดง รอติดตามดูตอนต่อไปสำหรับ นักเตะคริสเตียโน่ โรนัลโด้ว่ามาอยู่กับแมนยูแล้วเขาจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจะพาทีมไปลุยพรีเมียร์ลีกชนะ ครองแชมป์ได้หรือไม่ต้องรอติดตามตอนต่อไปนี่สำหรับ ข่าวเมนยู ก่อนจะจบคลิปกันไปนะคะขอฝากนะคะแฟนๆฟุตบอลนะคะ คนที่ชอบบอลนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องบ้านดูบอลหรือว่าแฟนเพจบ้านดูบอลไว้หน่อยนะคะเพราะว่าเราจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ตลอดนะคะ เราจะลงทุกวันนะคะ รอติดตามได้ว่าวันหนึ่งเราจะลงข่าวเกี่ยวกับอะไรนะคะเราจะมีนักเตะย้ายสโมสรเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมฟุตบอลนะคะวิเคราะห์บอลก่อนแข่งนะคะหรือจะเป็นไฮไลท์บอลนะคะและเป็นข่าวกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลนะคะรออัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้บ้านดูบอลนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ และขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นบอลบาคาร่าสล็อตนะคะและเกมอีกมากมายนะคะมีให้เลือกเล่นนะคะทางแอดขอแนะนำนะคะเว็บ UFABET 168นะคะเว็บ UFABET 168นะคะศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศนะคะตอนนี้ การเงินมั่นคงและปลอดภัยนะคะ ระบบเขาฝากถอนออโต้นะคะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีครบนะคะ มีจบในเว็บเดียวนะคะ ฝากถอนภายใน 1-3 นาทีนะคะ เว็บเขาบริการเป็นกันเองอย่างมากนะคะ ถ้าชอบเล่นบอลต้องเว็บ UFABET 168 นะคะ เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดนะคะ ใครที่ชอบเล่นนะคะ ต้องเว็บ UFABET นะคะ แทงบอลสเต็ปนะคะ แทง 10 บาทก็แทงได้นะคะ เพียงแค่ 2 คู่ก็เล่นได้นะคะ แทงได้สูงสุดถึง 12 คู่นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นใครชอบบอลเดี่ยวบอลเต็งนะคะ มีครบนะคะ ใครที่สามารถอยากจะเล่นนะคะ หรือว่าจะใครที่ชอบเล่นคาสิโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยแล้วก็หวยนะคะ มีหมดนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์ไปสอบถามได้นะคะ แอดไลน์ไปสอบถามแอดมินได้นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ @mukda168 นะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถแอดไปสอบถามได้นะคะ หรือใครที่สนใจอยากสมัครด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวแอดจะมีลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แอดคลิกที่ลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะคะ รับยุทธภายใน 1-3 นาทีนะคะ สมัครง่ายๆนะคะ มี 50 บาทก็สมัครได้นะคะ มี 100 บาทก็สมัครได้นะคะ แทงบอลสเต็ป 50 บาท สเต็ปแตกนี่ได้เงินเยอะเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเล่นบอลนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะเว็บ UFABET 168 นะคะ เป็นเว็บที่จ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ฝากถอนภายใน 1-3 นาทีนะคะ ด้วยระบบออโต้นะคะ สนใจนะคะ สมัครคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ในวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ